เพิ่นจังไดจังบ่ขี้คร้านตกกันนี่
ครับ เพิ่นเรียนเก่งไงปู่เพิ่นได้บ่ตก โอ้เพิ่นตกดูเนาะ แสดงว่าบ่ไปโรงเรียนจักเทื่อได้ตกดู
อัน ตกก็สิตกอ้อมๆไปนี่ล่ะพะนะห้วย
ครับ
อากาศก็ได้โอ้ย
ครับ
เมื่อนาทีไปเข้าหนึ่งแล้วก็ถึงนี่ ฟงบวกพะนะ
มาอีกอยู่ดีครับปู่
สิมาแห่ๆซื่อๆว่าซั่น
<laughs> พวกว่องว่าซั่นบาดนี้
โอ้ อันฟงบวกนี่คล้ายๆกับมัน เวียดนามคือเวียดนาม กติมาแห่ซื่อๆพะนะ กติเพาะบ่ซ้ำนาทีดอกกัน ขา ฟิลิปปินส์
ครับ
เป็นร้อยกว่าคน
โอ้ครับผม
มาเวียดนามกัน ตายแน่บ่ตายปานใดแน่60อยู่
โอ้ครับผม
ก็เลยผ่านเข้าไทยแต่ที่เลย
อืมครับ
อันเดียวนี้ตกอยู่ในโคราช
ครับผม
ตกอยู่ในอันกทม.
ครับ
โอ้หูจังหม่องตกอยู่ตัว
<laughs>
โอ้ให้หน้าอยู่กทม.หลายพะนะ
ครับ ไปที่อยู่ในเมืองหลาย
กับใบที่โคราชก็หลายก็เลยตกอยู่หัน
ครับ
อันแถวกระสอบกระเสียนี่เมื่อคืนตก
ครับ
หอดมันยังไปเช่าไปที่ค่อยๆเม็ดน้อยๆดอกพะนะที่เรียกว่า
<laughs>
อันเศร้าหน้าเขาเจ้าก็จมดู
ครับ
จมให้ฝนดู
ครับ
มันที่ตกหาพ่อหาแม่มันก็ดอกกะเตีย
<laughs> จมให้ฝนเนาะปูเนาะ เอ้ยผู้ตากเข่ากันไหลแล้วก็ปูตอนนี้ครับ โอ้ซุ่มตากเข่าเนาะจมเนาะ
พูดตาเขา
ครับ
ประมาณ50นี่ล่ะก็ได้จมให้ฝน
ครับผม ครับ ลูกหลานก็มาเรื่อยๆนะครับปูมือนี้ว่าสิบ่หลายก็หลายคือเก่านั่นล่ะ ครับ
อันเล่าจักมาบ่มามันนี่ก็ได้
พี่น้องทั้งลาวมาบ่สปป.ลาว ยกมือถ้ามา แสดงว่าอันเพิ่นเฮาก็เรียกงานพระธาตุหลวงนะปู
อัน
ข้าเมื่อยอยู่
พ่อแล้วงานพระธาตุหลวงก็ที่ลงเกี่ยวเขาบันน้ำท่วมเขา
ครับ
เล่าก็ได้โอ้ยแต่รถตนตา
ครับ
เขาใกล้น้อยเม็ดกลมๆกลมๆก็ที่พ่อได้เกี่ยวพนะ
ครับ
เบิ่งการเมืองแล้วก็ คือสิเลือกตั้ง กลางเดือนมกราเบิ่งซ่อมเบิ่งเหตุการณ์อยู่เนี่ย
ครับ
เขาเจ้าบ่พอใจพอนี้อนุทิน
<laughs> เอาเป็นเรื่องของการเมืองเนาะปูเนาะเอาบ่ยุ่งหรอก
ระยะ15 16 มกราก็สิฮู้เรื่องดอกว่า
ครับ
เลือกตั้งใหม่ว่าซั่น
ครับ เรียนเชิญเลยนะครับพี่น้องที่ นะครับ เดี๋ยวนั่งรอแถวหลังก็ได้ครับมาตรงนี้เลยก็ได้ โอ้สาธุ
มันบ่ร่วมแต่เงินกีบเล่ากัน
ครับสาธุครับ เป็นแต่ใส่ยากเนาะปูเนาะ